มาพบกับเชฟคนเก่งของเราดีกว่า ซึ่งจะเรียนเชิญชาวต่างชาติขึ้นมาดวลความสามารถกันบนเวทีนี้ ท่านแรกพบกับอาจารย์กำพลโลหะพงศ์หรือว่าเชฟดำครับปรบมือต้อนรับเชฟดำด้วย เชฟดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงเรียกอาจารย์ว่าเชฟดำ
อ่าง่ายๆครับ ดูจากผิวผมเนี่ยครับ ครับ
ผมอุตส่าห์จะแกล้งแถเล่นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> คือแค่เห็นก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเชฟ
ครับครับตามนั้น
เมื่อกี้มีเชฟอยู่สี่คนแล้วผมแล้วถามผมก็ลองดูใน list ที่บอกว่า อาจารย์กำพลหรือเชฟดำผมก็มองอ๋อต้องอาจารย์แน่เลยนะครับ อาจารย์แน่เชฟดำอาจารย์ครับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำเมนูอะไรให้กับชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่นี่ครับ
ครับวันนี้ผมแนะนำเมนูง่ายๆนะครับ เป็นยำหนังหมูซึ่งเป็นอาหารของสไตล์บ้าบ่าย่าหยาของภูเก็ตเราเนี่ยครับค่อนข้างจะขึ้นชื่อ และอีกอย่างก็จะเป็นอาหารเกี่ยวกับสุขภาพนิดนึง ก็มีพวกสมุนไพรไทยๆพื้นบ้านหาซื้อกันง่ายๆนะครับ
อืม ครับ อาหารบ้าบ่ายหยานี่คืออาหารพารานากันใช่ไหมครับเป็นเป็นของของชาวไทยสมัยก่อนที่โยกย้ายมาจากนี่ผมรู้รู้
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเพิ่งไปเรียนรู้มาเมื่อกี้พี่ไปกินมาอร่อยด้วยแล้วผมก็รู้บ่ายหยานี่ก็คือผู้ชายและผู้หญิงใช่ไหม
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
อ๋อโอเคยากไหมครับกับการทำยำหนังหมูนะครับ
อ่าส่วนนี้ถ้าถามว่ายากไหมไม่ยากเลยครับง่ายๆส่วนผสมก็ง่ายๆของพื้นบ้านของ local ของภูเก็ตเราเนี่ยครับ
ครับอาหารนี้ยำหนังหมูนี่เหมาะกับตอนไหนครับ appetizer ทุกคนจะกินกับ main course ครับ
อ่าส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ appetizer ครับพวกยำพวกเนี้ยแต่ภูเก็ตเรา local เนี่ยส่วนมากจะใช้เกี่ยวกับงานเทศกาลงานเลี้ยง
อืม
หรือไม่ว่าบางครั้งมีงานบวชลูกบวชหลานอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ครับ เชฟดำนี่เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่
The Boat House
สถาบันสอนทำอาหารโบ๊ทเฮาส์อยู่ตรงไหนครับ
ครับผมอยู่ตรงหาดกะตะครับผมเราจะเป็นค่อนข้างจะ top เกี่ยวกับไวน์ครับผม
และเอามาด้วยเอามาเผื่อผมไหมฮะ
แล้วก็ ไวน์อันนี้ผมต้องให้คุณพีเคไป
ทีมงานช่วยเช็คนะครับว่าเชฟดำเอาไวน์มาหรือเปล่านะครับ
ชิม ต้องไปชิมเองนะครับที่ Boat House ครับผม
และปกติลูกค้าของเราหรือคนที่มาเรียนเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ
อ่าส่วนมากจะเป็นต่างชาติครับ
แล้วเขามาเขาอยากเรียนอาหารไทยอะไรมากที่สุดครับ
ส่วนมากทั่วไปมาภูเก็ตมาประเทศไทยส่วนมากจะนึกถึงเกี่ยวกับหนึ่งต้มยำครับผม
เออ
สองเขียวหวานพะแนงมัสมั่น
อืม ครับ
ครับผม
ครับ สองอย่างนะฮะซึ่งสองอย่างนั้นถือว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างยากสำหรับผมเองนะมันมันยากไหมครับเขียวหวานต้มยำอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม ครับ ครับ อ่าถ้าถามว่าเขียวหวานและต้มยำยากไหมจริงๆมันไม่ยากครับแค่มันมีเทคนิคนิดนึงเกี่ยวกับการทำเครื่องแกงยังไงให้หอมให้อร่อย
อืม
cooking ยังไงให้อร่อย
ครับ เชฟครับเราพร้อมไหมครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ส่งทีมงานไปเลือกกับชาวต่างชาติซึ่งจะให้เขาลองทำยำหนังหมู
ครับผม
แล้วก็ให้ให้เชฟดำของเราเนี่ยเป็นคนได้ test test เลยว่าคนไหนที่อร่อยสุดแล้วมีของรางวัลให้คิดว่าทำได้ไหมครับ
ได้ครับผม ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอเรียนเชิญ แขกของเราชาวต่างผมจะเชิญฝรั่งขึ้นมาแข่งบนเวทีครับ เก้าอี้ก่อนไหมครับ ยืนอย่างนั้นจะเมื่อยแน่นอนเลยฮะ ผมอยู่นี่ถึงสองทุ่มเลยนะ เอาอะไรมากินก่อนแล้วมานั่งไหมอ่ะได้ครับได้ คนแรกครับ คนแรกเดินทาง คนแรกนี่บอกได้เลยว่าผมไม่รู้จักเลย คนแรกชื่อ มิสเตอร์ Daniel Pouchon from France. Daniel from France. Bonjour. Bonjour. Ça va?
Ça va très bien, merci.
อ่า oui oui ฮะฝรั่งเศสสามปีจำได้แค่นี้ Je me je m'appelle P K
Oh,
อ่าตาตาตา Voulez-vous coucher avec moi? อ่าฮะไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
non, moi non, no.
Now now Mister Daniel, do you have an experience with anything in the kitchen? Are you good with making food?
No, I have experience for uh, French cooking.
Really? So you're a chef?
Yes, but but no Thai cooking.
So you're a chef?
No.
อ่าเป็นคนที่ทำอาหารฝรั่งเศสอร่อย แต่ว่าอาหารไทยไม่เคย So you think this is gonna be hard for you?
Uh, I don't understand.
You you don't, you think it's gonna be hard? Is it gonna be hard to cook? สาสุ
Yeah.
Oui oui
Yes.
oui โอเค yes ดีมากครับ ไปต่อเลยดีกว่านะฮะ คนที่สองนะครับ all the way from England, Mister James Dawson. Mister James. Woohoo! สวัสดีครับ James, are you good in the kitchen as well or no?
Um, average.
Average?
Average.
What kind of food do you cook? What kind of meal can you prepare?
Uh, uh, mainly English food,
English, what, what is it?
uh, some spicy food.
What is your specialty?
Um,
Wait, the microphone, there you go. It's okay.
uh, chicken casserole.
Chicken casserole. This is gonna be so much different.
I think so.
All right. And that was my man from England. And last but not least from Canada, Mister Gary Cummins. Yes. Gary, hey. Hey, from Canada, hey. All right.
You get it.
Yeah, of course, I'm from New York, so I know I have many Canadian friends.
Okay.
Anyways, are you good in the kitchen at all?
Not bad. I cook most of my own dinners.
Really? What kind of food, though?
Uh, both Thai and uh, North American.
So you're very good with Thai cooking.
Some.
So this is gonna be easy breezy for you.
Not really,
All right, so,
because I, I haven't done salads.
okay. So gentlemen, all I ask of you is to watch Chef Dam, right? Let him do the cooking first, and then you can replicate and do as best as you can. <laughs> As best as you can, okay? Now, the meal that we're cooking is ชื่ออะไรนะครับ ยำเลยนะ
ยำหนังหมูครับผม
ยำ so is pig skin salad ใช่ไหม ใช่ครับ pig skin salad เริ่มเลยไหมครับเชฟดำครับ เชฟดำใส่ถุงมือด้วย อันนี้เชฟเป็นหมอผ่าตัดหรือว่าเป็นพ่อครัวครับ
อ่าคือจริงๆเนี่ยครับเวลาทำอาหารเนี่ยเพราะว่ามือเราเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราสัมผัสอะไรมาบ้าง
ครับ
ก็คือว่าอาหารเมื่อทำให้แขกทานเนี่ยทุกครั้งทุกคนที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัยทานไปแล้วกลับถึงบ้านนอนหลับสบายไม่ใช่ท้องเสียวิ่งเข้าห้องน้ำครับผม
ครับ อ๋อคือถ้าทำให้แขกทานใส่ถุงมือ ถ้าทำให้ฝรั่งทานใส่ไหมโอ้ อย่าเล่นดีกว่า
ฝรั่งเหมือนกันครับผม
อย่าเล่นดีกว่านะครับ เชฟแพทขำเมื่อวานไม่ขำเมื่อวานร้อนครับ
ครับ
วันนี้อากาศดีขึ้นฮะ
<laughs>
เชิญเลยครับ ต้องทำไงครับ Gentlemen,
ครับ
Observe and copy. That's all I'm gonna say.
ส่วนผสมของเรา ง่ายๆครับผมเป็นผักเกี่ยวกับ local เนี่ยเราก็จะมีเกี่ยวกับดอกดาหลาครับผม
อะไร โอ้โห แล้วดอกดาหลาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอะ Ginger flower
Ginger flower ครับ
พี่แพทช่วยด้วยนะ ผมไม่มีความรู้เรื่องอาหารเลย
ครับผมแล้วก็จะมีถั่วพูครับผม
ถั่วพลูครับ
Wing bean
Wing bean.
แล้วก็จะมี roasted coconut ครับผม
Coconut. Okay, I know that one.
แล้วก็จะมียอดหมุยครับผม
อะไรนะ
ยอดหมุยครับผมอ่า
เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับ
ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะครับยอดมุยยอดมุยอ่าครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ยอดมุ้ย
ยอดหมุย
ยอดมุ้ย I I'm sorry, man. That's I'm not good at that.
<laughs>
Okay อันต่อไปครับ
แล้วก็จะมีหอมแดงซอยครับผม
อ่า
ครับผมไอเนี่ยแล้วก็จะมีมะเขือเปราะครับ
onion มะเขือเปราะอะไรครับ Eggplant.
แล้วก็จะมีแล้วก็จะมี
Eggplant.
long bean or string bean.
Very fragile มะเขือ มะเขือเปราะ
Yes
ขอบคุณครับ เล่นต่อเลย ฮะ
yes and this one the raw mango or the green mango.
อ๋อ the green mango.
Yes, and this one the rose of the cashew nut.
Okay, roasted cashew nut.
Yes, and this one this are pork skin.
นี่อะไร อ๋อ that's a pork skin. Okay.
Yes, if the pork skin is easy, you buy the pork skin from the local market and then you boil about it at thirty minutes for the soft and then you slice it for preparation is easy
อ้าว งั้นผมขอลงไปข้างล่างดีกว่าถ้าเชฟดำจะอังกฤษเก่งขนาดนี้นะฮะ
and then <laughs> ครับ
แล้วจะให้ผมมาทำไม โอเคต่อครับ
แล้วก็จะมีมะนาวครับผม
มะนาว มะนาวเป็นผักหรือผลไม้ครับ เป็นผัก
จัดอยู่ใน
lime
ลาม
lime
ครับลาม
มะนาวเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นผักของคนใจร้อน มะนาว
อ๋อ
มะนาว
ครับผมแล้วก็จะมี
โอเคไม่เล่นครับ ไม่เล่นฮะ
แล้วก็จะมีเกลือครับผม
Salt,
แล้วก็จะมีน้ำปลาครับ
fish sauce,
น้ำตาลครับ
sugar,
แล้วก็จะมีพริกผง this the
grinded pepper. นี่อะไรครับ ใช่พริกป่นปะ
อ่า พริกป่นครับผม Is be careful before you taste it. You don't like spice.
Be very careful. Now, if you want to know how spicy, what you have to do is this, and then put your tongue like that.
Yes, do you don't like spicy, you cannot put too much, but this the homemade is very spicy, not same the local market.
Very spicy, all right? Be careful. Okay, so you got all the ingredients, and now it's time to make pork skin salad. All right, เริ่มเลยครับเชฟดำครับ
Yes, it easy to make. The first you can put the grates of the coconut milk.
Wait, I'm gonna need you right here, sir. I'll be right there.
The first you can put two tablespoon to inside.
Two tablespoons of coconut ใช่ไหมพี่
Yes, yes ใช่ครับ And next one you can put two tablespoon of the raw mango or the green mango.
Of raw mango, two tablespoons.
Yes. And the next one you can put two teaspoon sugar.
ก็คือทุกอย่างเป็นสองหมดเลยนะครับ
ครับผม And next one you can put one teaspoon fish sauce.
อ้าว ครับ
And next one you can put two teaspoon
ตอนนี้ฝรั่งเริ่มงงแล้วนะ ครับ
soya sauce. Yes, soy sauce.
โอเค two teaspoon of soy sauce
<laughs> And next you put a half of the teaspoon or the quarter of the teaspoon salt.
อะไรต่อ ครับ อันนั้นอะไรครับ เกลือ
Salt ครับ
เกลือครึ่งช้อนโต๊ะครับ ถ้าข้างล่างเห็นแล้วรู้สึกอิ่มเราอยากกินด้วย มีขายจานละสองร้อยตรงนู้นเลยนะฮะ
And next one
ไม่มีครับไม่มี อันนี้ทำอะไรครับ
บีบน้ำมะนาวครับผม
บีบมะนาว
And next one you squeeze of the lime
มะนาว บีบมะนาว
to inside.
เออตรง นี้อย่าให้รอนานมะนาว
You beat มะนาว Yes, you use the one piece of.
ครับตัวจริงไม่ค่อยเต็มฮะ จริงๆเป็นอย่างนี้จริงครับ
And next one you use the hand for squeeze it for everything mix together.
โอ้ นี่เลยครับ หลังจากที่ตรวจคนไข้เสร็จปั๊บนะฮะ ก็มาทำอาหารต่อเลยนะครับกับเชฟดำฮะขยำเลยนะครับ
ครับ ขยำเลยครับ
What do you call that in English? That that action doing right there. What is that? Mix. That's mixing?
Mixing.
Which sounds so nice.
Yeah.
But in Thai ขยำ
Yeah.
<laughs> อืมขยำอืม
แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ ใส่ดอกดาหลาที่เราเตรียมไว้ที่เราซอยไว้นะครับ
ครับ ดอกดาหลาอะไรนะครับพี่บัส
Ginger flower
Ginger flower ดอกดาหลา ความรู้ใหม่ของผมครับ
สองช้อนโต๊ะครับผม two tablespoon
ครับ
and then two tablespoon of the slice of wing bean.
เวลาที่ทำอาหารบนโต๊ะเขาเรียกช้อนโต๊ะแล้วถ้าเกิดทำที่พื้นป่ะ อ่าเออ
Spoon for <laughs>
เอาดิช้อนพื้น เชฟดำก็เล่นฮะ ขอบคุณครับ
And one teaspoon, one tablespoon of the slice of the long bean.
เอาละ แล้วในที่สุดครับ
And next one.
ยังยังไม่ลอย
And next one, pork skin, three tablespoon.
ยังไม่ลอย อันนี้เป็นหนังหมูนะครับ ซึ่งเข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์
ครับ ครับ One tablespoon of the slice of the oil, less onion. And one tablespoon slice of the eggplant. And next, this be careful, this very spicy for you. The normally the local people can eat the spicy
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ local people can can take a lot of that, but I don't know about you guys, but be very careful, and the bathroom is right down there.
คน ภูเก็ต คน แล้วก็หลังจากนั้นใส่ยอดหมุยครับ สักประมาณห้าก้าน
ยอด มีใครรู้ไหมครับ
ครับผม
ยอดหมุยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ ยอดหมุย มุย on the top นะ ยอดหมุย
It before you put it, you pick it little bit first.
มุย on the top
Same as like this, sir. Just one.
และยอดหมุยนี่มันรสชาติเป็นยังไงครับเชฟดำ
อ่ารสชาติจะออกเผ็ดร้อนๆนิดนึงนะครับ สรรพคุณของยอดหมุยก็จะเกี่ยวกับช่วยบำรุงหัวใจครับผม
อืม
สมมติว่าอกหักนี่ช่วยบำรุงได้นิดนึงครับผม
ครับ จริงๆผมเห็นรอยยิ้มของพี่เขาก็บำรุงหัวใจแล้วนะครับ
<laughs>
แค่นี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วนี่มันต้องอย่างต้องขยำเหมือนเดิมอะครับ
ต้องขยำอีกครั้งครับผมเพื่อให้ทุกอย่าง mix ผสมรวมกัน
Alright, you have to mix it just like that so all the ingredients, all the flavors will get into the pork skin.
ครับผม แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะชอบทานเกี่ยวกับกุ้งเสียบสามารถใส่ได้นะครับ เมื่อเรา
กุ้ง
mix ทุกอย่างผสมเรียบร้อยเลยนะครับ สุดท้ายเราก็จะใส่เม็ดมะม่วงที่อบไว้ เม็ดมะม่วงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอแนะนำการใช้อบดีกว่านะครับ เพราะว่าการทอดเนี่ยเราใช้น้ำมันค่อนข้างจะมีปัญหาต่อสุขภาพเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลบางท่าน
อืม ครับ
ครับ ภาษาภูเก็ตเขาเรียกเม็ดกาหยี
เม็ดกาหยี
ครับ
ฮะต้นหมุย Curry leaf tree น้องผมอุตส่าห์ไปหามาให้
อ๋อ
เคอเคอ
curry leaf
ลูกเมียไม่ดูเลยนะ มานั่งหาคำตอบให้ Curry leaf tree tree tree
โอเคครับ พอหลังจากเรา
ครับ
mix เสร็จเรียบร้อยใส่จานที่เตรียมไว้ครับ นี่คืออาหาร
คือใช้มือหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ นี่คืออาหารสำหรับหนึ่ง
เชฟดำไม่
portion สำหรับเสิร์ฟลูกค้าหนึ่งคนทานนะครับ
ครับ เชฟดำไม่คิดจะใช้ช้อนหรืออะไรเลยนะฮะ
ไม่ครับ ผมใส่ถุงมือผมถือว่าสะอาดอยู่แล้ว
ครับครับมันได้รสชาติอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม คือลักษณะการทำยำเนี่ยครับ เราต้องใช้การเน้นการขยำครับ มันถึงจะได้อรรถรสรสชาติของอาหารที่แท้จริงเหมือนกับว่าเราใช้ช้อนเนี่ยแค่คลุกๆเคล้าๆคนๆอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ทำยำวุ้นเส้นดีกว่าครับผม
นี
แน่
่ So gentlemen, did you get all of that? Did you get all of that? Now, can we take a taste test? ลองชิมได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ขอช้อน ขอช้อนหน่อยครับ Get me some utensils, gentlemen. You take a taste test. Just try to get as close to that as possible. And he will do the judging. มาเลยครับ
Sorry ครับ
What do you think? Hard?
Uh, I think if my memory is good, I can do it.
But will it be tasty though?
Of course.
Okay. All right, so go ahead, gentlemen. Take a taste test before we begin.
Wait, wait, wait. You have the water for drinking already?
ฮะ ทำไม อ่ะ
Be careful this.
เผ็ดเห รอ
I think it's spicy.
It's hot.
<laughs>
Well, try it.
Okay, you can taste.
Gentlemen, go ahead, do it.
<laughs>
Bathroom is over there. Go ahead. เออ
The normally of the flavor from the yam nang mu, this the flavor the first is the sour from the mango and lime,
ครับ แล้ว เดี๋ยวเราจะ
and then have the sweet from the sugar.
เราจะดูนะครับฝรั่งเศส อังกฤษ และแคนาดา ใครจะวิ่งไปห้องน้ำเร็วกว่ากันนะครับ
<laughs>
You got it?
ครับ This after you eat it have the good feeling from the herb from the dala flower,
Mm.
have the strong the smell little bit and have the flavor spicy.
What do you think? What do you think?
You can taste the cashew actually in it. The cashew nuts come out stronger than anything. Hey, cashew nuts, they're strong.
นี่
Yes, the cashew nut is strong.
รสชาติรสชาติของถั่วถั่วอบใช่ไหมครับถั่วแคชชูนัทอบนี่มันเข้มข้นแล้วมันจะมันจะเป็นรสชาติที่โดดเด่น
ครับ ใช่ครับ
So gentlemen, any questions before we start, before we begin? Are you ready? All right, if you're ready, go go man up your station. เชิญเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะให้แขกรับเชิญของเรานะครับ
โอเค
จากฝรั่งเศส จากอังกฤษ แล้วก็จากแคนาดานะฮะ มาลองทำยำหนังหมู หรือว่าสลัด pork movie ไม่เล่นดีกว่าครับ <laughs> ว่าสลัด pork movie ไม่น่าเล่นเลยยำหนังหมู พิธีกรดูโง่เลยทีเดียว ขอบคุณมากครับ เห็นใส่ถุงมือแล้วก็เป็นอันดีผมผมบอกว่าบอกไว้เลยนะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่สูงอายุมันต้องตรวจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก <laughs> ใส่ถุงมือดีมากครับ Yes, we do. You so so what you trying to say? You have you have big hands? Okay, big feet. Mean big shoes too, huh? Okay, good for you, man. อ่ะจานครับ อันนี้ต้องให้จานนะ
ใช่ครับผม
Gentlemen, have your plate. Thank you. เชฟดำครับของรางวัลของเราคืออะไรครับ
ของรางวัลเขาอาจจะยกมังกรตัวนั้นให้ละมั้ง
อย่าอย่าดีกว่าครับ อย่าดีกว่าฮะอย่าอย่าให้ชาวภูเก็ตโกรธครับ เราต้องมาอีกหลายเวทีที่นี่ครับ Ladies and gentlemen, welcome all of you to the Amazing Taste of Thailand Phuket. My name is P K and I'll be your M C for the entire evening. Now, this is Thai cooking competition from the famous chef Chef Dam from Boathouse Cooking School. Now, the menu we're doing is this. ขอเล่นอีกทีหนึ่งสลัด pork movie ยำหนังหมูไม่ใช่ ชอบอ่ะ pork skin pork skin salad, which is not hard. And now we have the gentleman representative from Canada, from France, and from England gonna try to replicate that salad plate right there. มีเวลาไหมครับเชฟครับ ห้า นาทีเนาะเชฟดำห้านาทีป่ะ
ครับประมาณห้านาทีครับผม
So we'll give the three gentlemen about five minutes. See if you can replicate the taste of that, which I haven't tried it yet. ดูดีครับ แต่สาเหตุที่ผมไม่กล้าทานเพราะเดี๋ยวจะเหมือนกับเชฟกิ๊กเมื่อวานนี้ กับไอหอยนางรมเชฟกิ๊กครับแทบตายบนเวทีครับ Alright, gentlemen, you got five minutes. Are we ready? ทุกคนทางด้านล่างครับ ปรบมือให้กับ สาม ชาติ สาม บุรุษจาก สาม ประเทศ Gentlemen, are you ready? On your mark, get set, and go! มันไม่ได้วิ่งแข่งนี่หว่า มันก็มันแค่ทำอันนี้เฉยๆนะครับ เริ่มแล้วนะครับตอนนี้สามท่านจากแคนาดาจากอังกฤษและจากฝรั่งเศสนะฮะ จะมาทำยำหนังหมู ยำหนังหมูนะฮะ เมื่อวานนี้เราทำยำกุ้ง คนละยำกันนะครับ ไม่ใช่หมายถึงคนละยำนะครับ คนละยำกันครับ คุณเหน่งสะดุ้งเลย ผมบอกว่าคนละยำยำวันนี้เราทำยำหนังหมูครับครับบรรยากาศบนเวทีตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ตอนนี้ต่างชาติกำลังงงกับส่วนผสมครับ ผมคิดว่า
ครับมันคำสองคำถามครับคือ คือปัญหาเขาอยู่ตรงไหน แล้วมันจะกินได้ไหมครับเชฟดำ
ผมคิดว่าถ้าเขาจำรายละเอียดได้หมดน่าจะทานได้ครับ แต่อาจจะอร่อยของเขาไม่อร่อยของเราก็เป็นได้
อันนี้แต่นี้ต้องแฟร์นะครับ อันนี้เชฟดำมีมีชาติไหนที่ชื่นชอบอยู่แล้วไหมชอบแคนาดาชอบฝรั่งเศส
ครับ
หรือชอบอังกฤษอยู่แล้วไหมครับ
อ่า ส่วนมาก
ส่วนตัวเคยไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ยังไม่เคยเลยครับไม่มีตังค์
เคยออกจากภูเก็ตไหมครับเชฟดำครับ
ยังเลยครับ
โอเคครับ เชฟดำน่ารักเล่นได้ เป็นอาจารย์เกี่ยวจากโบ๊ทเฮาส์
มีส่วนส่วนมากเนี่ย ผมจะไปแต่รูปภาพครับ แขกพาไป
อ๋อเอาภาพมาให้ดูครับดี
ครับผมแขกพาภาพผมเนี่ยไปต่างประเทศ
ครับ ไปยังไงฮะ
อะไรนะครับ
แขกพาไปยังไงนะครับ
แขกถ่ายภาพผมกับแขกแล้วก็เอาภาพกลับไปบ้านบ้านเขาครับผม
มาให้ดู <laughs> โอเคครับอ๋อมีแต่มีแต่ภาพของเชฟดำได้ไปนะ
ครับผม
ทีมงานเตรียมน้ำด้วยนะครับมีสิทธิ์มีสิทธิ์เผ็ดร้อนได้นะครับ อาจารย์แพทไม่ไหวแล้วนะครับลุกขึ้นไปจะขึ้นมาทำเอง ไม่ใช่อาจารย์แพทบอกร้อน อะไรนะครับผมต้องการนะขอแค่น้ำเย็นกับน้ำแข็ง เพื่อได้ยินพอดีว่าอยากจะถามว่าพี่ว่าพีเคต้องการนะน้ำเย็นน้ำแข็งเออ ดูในขนาดขอบคุณด้วยนะครับอันนี้เรามีเรามีช่างกล้อง professional มาเลยนะครับจากหนังสือ Cooking Time โด่งดังมากของที่ภูเก็ตนะฮะ ไม่จริงเลยนะครับเมื่อกี้เมคขึ้นมาเฉยๆแล้วให้ดูตื่นเต้นครับ Gentlemen, two minutes, two minutes, two minutes. ไม่งั้นเดี๋ยวเก่ง The Voice ไปนอนรอก่อนเลย Can eat or no can eat เดี๋ยวเราจะรู้ โอ้โห เขาโยนส่วนผสมลงไปนะครับแบบไม่เกรงใจเหมือนไม่ได้ซื้อมาเองเลยนะครับ ดูการแข่งขันครั้งนี้แล้วบอกได้เลยว่าเคี้ยวถั่วยังมันกว่าเลยฮะ อะไรนะครับเหน่ง กาแฟเย็นร้านคู่ขวัญอร่อยเหรอครับเฮ้ยผมได้ยินเหมือนกันแต่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นผมยังไม่ได้ชิมไงอะไรพี่ไม่ชอบทานหวานใช่ใช่พี่ไม่ชอบทานหวาน พี่ชอบทานหวาน กาแฟร้านคู่ขวัญนะอ๋อโอเคโอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรผมแค่ บางร้านผมจะรู้จักแล้วก็จะชอบอย่างคู่ขวัญเนี่ยกาแฟอร่อยแล้วก็จะมีให้พิธีกรตลอดทุกๆสองชั่วโมง ฟรีนั่นเล่นเล่นฟรีอีก One minute ladies and gentlemen one minute let's go เอาละครับจับฝรั่งขึ้นมาทำครัวไทยมีสนุกแน่ๆฮะ โอ้โหแล้วคนนี้แฮนดิแคปด้วยมือซ้ายเจ็บนะครับ แต่วิธี เอาละครับบีบลงไปหืม thirty seconds ladies and gentlemen thirty seconds สามสิบวินาทีครับก่อนตัดสินแล้วนะครับ สำหรับชาวภูเก็ตที่กำลังจะเดินกลับบ้านไปนะครับบอกได้เลยว่าคอนเสิร์ตเยอะมากเดี๋ยวเชฟอิกเชฟชุมพลเชฟกระทะเหล็กขึ้นบนเวทีนี้แต่ถ้าจะกลับเราไม่ว่าปีหน้ามาใหม่แล้วก็สองทุ่มช่อง The Nation The People ผมพิธีกรเยี่ยมเลยครับขายของเองเลยฮะ ขอบคุณร้านคู่ขวัญมากครับเหน่งไปจำชื่อร้านลูกชิ้นต่อไปนี้เดี๋ยวพี่จะพูดบนเวที
ครับผม
กาแฟคู่ขวัญอร่อยมากอ่ะ แม่ ผมชอบมากกาแฟฟรีนะอร่อยมากเลยครับ โอ้โห เป็นไงครับเชฟครับมีการวางจาน Time's up gentlemen that's it that's it that's it เอาละครับ เชฟครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เชฟดำจะต้องดู presentation ก่อนนะฮะ ดู presentation ของแต่ละคนนะครับ เอาละครับอันนี้มีมีการโรย โรยพริกตรงข้างบนด้วย
ครับรู้สึกแต่ละคนนี้มี artist เฉพาะตัวนะครับ
มีเป็นโรค arthritis เหรอครับอะไรนะฮะอ๋อ
<laughs> มีศิลปะครับผม
อ๋อศิลปะครับ
ครับไม่ artist ครับไม่ใช่ artist
อ่าเชิญครับ
<laughs>
ตอนนี้เชฟดำ
ครั บ
One more time you are from France right you're from England of course you're from Canada จากแคนาดาจากฝรั่งเศสและ จาก
Sorry sir.
There you go you got the mic และจากอังกฤษนะครับ เชฟดำครับถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ทดสอบพิสูจน์รสชาติของชาวต่างชาติที่ทำอาหารไทยครับ
ครับผม ผมขอเริ่มจากนี้นะครับ
ทำไมทำไมเชฟดำดูลังเลขนาดนี้ล่ะฮะ เอาละครับ นี่คือ professional นะครับ อาจารย์สอน อาจารย์สอน close up ที่หน้าครับ close up ที่หน้าครับกล้อง ไม่ทราบว่าฝนเข้าไปตกในหมวกคุณหรือเปล่าฮะ มันจะร้อนในขนาดนี้ เชฟถอนหายใจดังเฮือกเลยครับ เป็นไงครับ
Flavor flavor ของตัวนี้ครับ
ครับ จากแคนาดา
ค่อนข้างจะ มานำที่เปรี้ยว
ครับ
แล้วก็ตามเค็ม คือขาดหวาน ถ้าถามว่าเผ็ด เผ็ดได้ไหม เผ็ด เผ็ดมากอยู่ครับผม
ครับ ที่เหงื่อออกนี่คือเผ็ดใช่ไหมฮะ
เผ็ดครับเผ็ดครับร้อนด้วย
โอเคครับ
อากาศภูเก็ตร้อนมาก
ครับ นั่น ไปโทษอากาศอีกเชิญครับ เชิญเชฟครับ ตอนนี้นะฮะ คอมเมนต์จากทางฝั่งแคนาดานะครับ เชฟบอกว่าเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนำไม่ค่อยหวานนะครับ เชฟดูเป็นคนกินอร่อยเนาะ
ส่วนนี้ติดเปรี้ยวอย่างเดียวครับผม
อันนี้เปรี้ยวอย่างเดียวเลย
จะต้องเพิ่มเค็ม แล้วก็เพิ่มหวานไปตัดเปรี้ยวครับผม
ครับ You need a little more, a little more salt, a little more sugar. I think just a, a bit too much lime. เอาแล้วครับ และสุดท้ายจากอังกฤษ ดินแดนผู้ดีชาวอังกฤษ เป็นสถานที่ที่ผลิตสบู่ ไม่ใช่เหรอ ก็สบู่อะไรนะ เอออืมเอออิมพีเรียลใช่ไหมผู้ดีชาวอังกฤษ เอาแล้วครับเชฟเป็นไงฮะ เอางี้ดีกว่าอันไหนโคตรแย่เลยครับเชฟเอาง่ายๆอันนี้เป็นไงครับ
เดี๋ยวครับ
โอ้โหเชฟถึงขนาดอึ้งครับจากผู้ดีอังกฤษ
คือรสชาติที่ได้มาครับ มันค่อนข้างจะออกเปรี้ยวกับเค็มสองสองรสชาติแค่นั้นครับ แต่ถ้าอร่อยที่สุด
Very salty,
ใช่ very salty and very sour
very sour, okay.
and the good one
อ่ะ
yes it's very good the flavor
นี่คือดีที่สุด
ครับผม
อันนี้คือผู้ชนะ
ครับ
And the winner is Canada. A little fun thing on stage, ladies and gentlemen, cooking competition for all our international guests. And of course, there are no winners, always losers. So, <laughs> เชฟดำครับมอบเลยครับ A little token appreciation for you three gentlemen for joining us this afternoon. Mister Gary Cummins from Canada. เชิญเลยครับมอบเลยครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ This for you sir. You're welcome sir.
Mister Daniel from France and Mister James Dawson from England.
This one for you sir.
Woohoo! ปรบมือดังๆให้กับทั้งสาม Big round of applause, ladies and gentlemen. Thank you very much. ขอบคุณครับ gentlemen. Thank you. Thank you. เอาละครับสุดท้ายเชฟดำครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับเราปีหน้าถ้าผมมีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีที่ภูเก็ตนี่กับทททอีก
ครับผม
จะเชิญเชฟดำอีกนะ
ได้ครับผมแต่ผมขอเปลี่ยนเวลาสักหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมครับ
ร้อนมากครับตอนนี้
แล้วคุณคิดดูผมยืนนี่ถึงสองทุ่มเชฟดำมีอะไรอยากจะบอกอยากจะขายของสถาบันโบ๊ทเฮาส์คุณจัดเลยครับ
อ่าโบ๊ทเฮาส์นะครับ ตอนนี้เรามีเกี่ยวกับอาหารสไตล์ภูเก็ตนะครับบ้าบ่ายะหยานะครับ ใครอยากจะทาน ใครอยากจะชิมรสชาติ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ไม่รู้จัก พูดถึงตัวผมเองตอนแรกผมก็ไม่รู้จักนะครับ อาหารบาบายะหยา
ครับ
ซึ่งก็ได้เรียนรู้กับอาจารย์ท่านหนึ่งจากวิทยาลัยอาชีวะจากราชภัฏเขาก็สอนว่าสไตล์อาหารบาบายะหยาทั้งทั้งที่บางครั้งเรากินอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอาหารนี่คือสไตล์บาบายะหยา
ครับ อืม
ครับ
แล้วยังไงครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะไปเรียนกับเชฟต้องทำยังไงไปติดต่ออะไรที่ไหนครับ
อ่าถ้าอยากไปเรียนกับผมเนี่ยครับต้อง booking ผ่าน sales marketing ก่อนครับผม
ครับ แล้วแล้วติดต่อยากไหมครับ มันเป็นเวลายังไง เชฟสอนยังไงฮะ
อ่าติดต่อไม่ยากครับ เราจะเปิดสอนเฉพาะวันพุธและก็เสาร์อาทิตย์ครับผม
แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับคอร์สนานไหมครับ
ใช่ครับผม คอร์สก็ประมาณ สาม ชั่วโมงครับผม แขกจะต้องเตรียมการหั่นเองทุกอย่าง preparation เองทุกอย่าง
อืม
ครับผม
คือทุกอย่างที่เขาอยากจะอยากจะรู้อยากเรียนคุณต้องเตรียมตัวมาก่อน แล้วก็มาเรียนวิธีการทำกับคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคครับ
ครับ
อันนี้คือร้อนใช่ไหมฮะ
ร้อนครับร้อนจริง
ครับให้ ให้เชฟไปอาบน้ำนะครับตอนนี้ให้กับเชฟดำจาก Boat House Thank you very much ขอบคุณครับ
ๆครับขอบคุณครับผม